โอเคเราจะมารีวิว เตา
เตาแก๊ส
นี่เตาแก๊ส รุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ เตาแก๊สอันนี้รุ่นใหม่ครับ
มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง
มันจะเป็นยังไงครับ
ใช้หรือเปล่า
ขออนุญาตหยิบคู่มือมาก่อน
ในกล่องมีอะไรมีคู่มือ
โอเค
อืม
คู่มือวิธีการใช้เตาแก๊ส
อืม
ก็แบบนี้เลย เตาแก๊สนี้เพิ่มมาให้อีกอันนึงนะ นั่นคือ นั่นคือ เดี๋ยวหลุดเนี่ย นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
ใครควงมา
อย่าทักก็คือเตะไปไหน
ตรงนี้จะเป็นที่จุดประกายไฟนะครับนี่ ผม
พันหนึ่งบ่
ผมชี้ครับตรงนี้จะเป็นที่จุดประกายไฟ
ได้ยังไงคือบ่ได้บอก
หรือแค่เราหมุนมันก็จะเกิดประกายไฟขึ้นนะครับ
หกร้อย หกร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้บอกเนาะของอันนั้นก็เลย
ถ้าเรา ถ้าเรามองจากไกลๆนะมันลำโพงมากเลย
พันเอ็ดพันสองคนนี้
ออกมาละ กำลังจะวางกล้องอยู่พอดี มางัด งัดงัดงัด มันวับวาว มันช่างวับวาวอะไรขนาดนี้ สงสัยเป็นเตาแก๊สสำหรับคนรวยคนรวย เป็นเตาแก๊สสำหรับคนรวยแน่นอนเลย
อ๋อนี่เราก็จะมาประกอบกัน
วับวาวขนาดนี้
นะ
มาประกอบกันนะครับ
อ๋อมันใช้ไม่ได้แล้ว
ซึ่ง ซึ่งผมมีข้อคำเตือนอย่างหนึ่งคือ คือถ้าจะทดสอบนะควรให้ผู้ใหญ่ช่วยนะครับ
อืม เราจะทำคลิปนี่แหละรีวิวนี่
ครับนี่ตัวอย่างพ่อผมช่วยทดสอบนะครับ
ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่
และต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยนะครับ
โอเค
ถ้ามันได้ผลจริงก็ใช้ไปเลย
ตัวนี้น่าจะดีกว่า
ผมผมว่าไม่ใช้มันหรอก เพราะว่ามีแต่ขี้ฝุ่นขี้ถ่านขี้เถ้าเต็มเลย เอาเตาแก๊สอันเก่าออกแล้วครับ กำลังจะเอาออก เดี๋ยวขี้ฝุ่นขี้เถ้าไหน เอาเตาแก๊สออกได้เลย มองไกลๆดูเหมือนลำโพงนี่ถ้าถ้าคุณผู้ชมลองจินตนาการดู ว่าถ้ามองไกลๆแล้วมันเหมือนลำโพงอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย เพราะว่า ตรง นี่กับตรงนี้มันเป็นสีเหลืองๆไง มันลำโพงรุ่นใหม่อ่ะ ผมว่าอันนี้มันเตาแก๊ส แก๊สนี่
โอ้
พ่อผม ได้ทำการวางเตาแก๊สอันเก่าลง เพื่อจะเปลี่ยนเป็นเตาแก๊สอันใหม่ นี่ กวาดลงกวาดลง มีรอยขี้เถ้าขี้ดำเต็มเลย นะครับ ครับ นี่ พ่ออย่าให้มันหันไปหลังดิเอา
ให้มันหลวมอย่างนี้
อืม โอเค ถ้าใครฟังคำเตือนไม่ทันผมก็จะบอก จำนะ ว่าเตือนแล้วนะ ว่าเด็กๆห้ามทำให้ผู้ใหญ่ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยนะครับ เด็กๆห้ามทดลองกันเอาเองครับ เนี่ยพอได้ทำการ เสียบ ท่อแก๊สลง เสียบท่อแก๊สครับ นี่ นี่สีเหลือง พ่อก็จะทำการ ขันน็อตนะครับ เพื่อเป็นการยึดเกาะเตาแก๊สนะครับ ผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวมันตั้งตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเพิ่มแสงหน่อย โอเคแสงพอดีครับ นี่ ประกอบเข้าไป ไปแล้วก็อันเล็กด้วย นี่ เอ้าเผลอปิด เผลอปิดหรือเปล่าเนี่ยโอเค เปิดอยู่ นี่เลยครับ
เดี๋ยวจะทดสอบกันเลยนะ
มาทดสอบกันเลยนะครับ นี่สำหรับเตาอันใหม่ถ้ามันไม่ได้ก็ใช้อันเก่าไปก่อนนะ ไฟจงติด ไฟติดแล้วโหเป็นไฟสีน้ำเงินเลยมันร้อนมากนะเนี่ยไฟสีน้ำเงิน ร้อนมากๆเลยครับเห็นไหมล่ะ ผมเตือนไปแล้วครับว่าอย่าทำเอง ว่าอย่าทำเองคนเดียวให้ผู้ใหญ่ช่วยนะครับเนี่ยมันร้อนมากเลย
ต่อไปอันที่สอง
มันร้อนมากเลยไฟสีฟ้า
แล้วก็ต่อไปอันสุดท้าย
ไฟที่สาม โอ้ไฟนี้ติดหน่อยนึงแต่ก็แรงพอที่จะเผาได้ แต่มันก็เป็นไฟสีน้ำเงินที่แรงพอที่จะเผาได้นะ ซึ่งไฟสีน้ำเงินเป็นไฟที่มีความร้อนสูงมาก
โอเคนะ
โอเค ทดลองหมดแล้วเรามาทดลองต้มน้ำดู
โอ้ มือตะปักนี้
โอเคขอบคุณนะครับที่ได้เข้ามารับชมครับอย่าลืมซื้อกันด้วยครับแต่ต้องระวังไว้ก่อนให้ผู้ใหญ่ช่วยนะครับ
โอเค โอเค
เพราะว่าไฟสีน้ำเงินเป็นไฟที่ร้อนจัด
จบคลิปได้แล้ว
โอเคครับ